ขอต้อนรับกลับสู่ HR Auto Review จุดหมายปลายทางสำหรับคนรักรถยนต์ตัวจริง ไม่ว่าคุณจะเป็นสายความเร็วนักเดินทางสุดสัปดาห์หรือแค่กำลังมองหารถคันถัดไปของคุณ ที่นี่คือที่ของคุณและในวันนี้เรามีบางสิ่งที่พิเศษสุดๆมารีวิวให้ชมรถกระบะรุ่นใหม่ล่าสุดจากแบรนด์หรูที่ขึ้นชื่อด้านความหรูหรา นวัตกรรมและสมรรถนะใช่แล้วครับเรากำลังพูดถึง Mercedes-Benz Pickup ปี สองพันยี่สิบห้า การกลับมาอย่างยิ่งใหญ่ของดาวสามแฉกในโลกของรถกระบะ แอลมันไม่เหมือนกับสิ่งใดที่คุณเคยเห็นมาก่อน Mercedes-Benz Pickup ปี สองพันยี่สิบห้า ไม่ใช่แค่รถใช้งานทั่วไป แต่มันคือคำประกาศจุดยืนความลงตัวของพลังงานดิบและความหรูหราสูงสุด ที่ถูกรวมไว้ในดีไซน์ที่ชัดเจนในแบบฉบับ Mercedes นี่คือ เอส ยู วี หรูหราที่กลายร่างมาเป็นรถกระบะที่พร้อมลุย และดูดีได้ในเวลาเดียวกัน เริ่มกันที่ดีไซน์ภายนอกก่อนเลย ตัวรถมาพร้อมกับมิติที่กว้างและทรงพลัง กระจังหน้าขนาดใหญ่โดดเด่นพร้อมโลโก้ดาวสามแฉกที่เด่นเป็นสง่า รายล้อมด้วยเส้นสายโครเมียมสวยงามและดุดัน ไฟหน้าเลดทรงคมพร้อมระบบปรับไฟสูงอัตโนมัติเติมความล้ำสมัยเข้าไปอีกขั้นฝากระโปรงหน้าถูกออกแบบให้ดูแข็งแกร่ง แสดงถึงขุมพลังที่ซ่อนอยู่ข้างใต้ มองจากด้านข้างความสูงจากพื้นพร้อมล้ออัลลอย เอ เอ็ม จี ขนาด ยี่สิบ นิ้วบ่งบอกถึงความพร้อมในการลุยทุกสภาพถนน รายละเอียดเล็กๆ อย่างมือจับประตูที่กลมกลืนไปกับตัวถัง บันไดข้างที่ออกแบบมาอย่างกลมกลืน และเส้นโครเมียมเสริมความหรูย้ำให้เห็นว่านี่คือ Mercedes อย่างแท้จริง ด้านท้ายรถก็ไม่แพ้กันไฟท้ายแบบเลดเชื่อมกันทั้งฝั่งซ้ายขวาให้ความรู้สึกหรูหราและลงตัวพื้นที่กระบะถูกบุด้วยวัสดุคุณภาพสูง มีจุดยึดสัมภาระที่ปรับเปลี่ยนได้ พร้อมปลั๊กไฟเสริมเหมาะสำหรับงานหรือการผจญภัย แต่จุดที่น่าทึ่งที่สุดคือตอนเปิดประตูเข้ามาในห้องโดยสาร เมื่อคุณก้าวเข้ามาจะรู้สึกเหมือนอยู่ในรถซีดานหรูระดับเรือธง เบาะหนังแท้สัมผัสนุ่มแสงไฟบรรยากาศที่ปรับได้ถึง หกสิบสี่ เฉดสีแผงตกแต่งอลูมิเนียมแบบด้านและซันรูฟแบบพาโนรามาที่กว้างสะใจ คอนโซลกลางมาพร้อมกับระบบ เอ็ม บี ยู เอ็กซ์ รุ่นล่าสุดหน้าจอโค้งขนาด สิบสี่จุดสี่ นิ้วที่ตอบสนองด้วยระบบสัมผัสรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายและควบคุมด้วยเสียงได้อย่างแม่นยำ หน้าปัดดิจิทัลหลังพวงมาลัยสามารถปรับแต่งได้ตามต้องการ ไม่ว่าจะเป็นการนำทางหรือข้อมูลการขับขี่แบบออฟโรด เบาะนั่งก็สุดยอด พร้อมระบบทำความร้อนระบายอากาศและนวดผ่อนคลายด้านหลังมีพื้นที่เหลือเฟือพอร์ตชาร์จ ยู เอส บี-C และระบบปรับอากาศแยก ส่วนทำให้ผู้โดยสารรู้สึกสบายไม่แพ้คนขับ ภายใต้ฝากระโปรง Mercedes Pickup ปี สองพันยี่สิบห้า มาพร้อมเครื่องยนต์ให้เลือกหลายรูปแบบ ตั้งแต่ดีเซลเทอร์โบ สี่ สูบสำหรับผู้ที่เน้นประหยัดน้ำมัน ไปจนถึงเครื่องยนต์เบนซิน วี หก ทวินเทอร์โบที่ให้กำลังมากกว่า สี่ร้อย แรงม้า และแรงบิด หกร้อย นิวตันเมตร จับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ เก้า สปีด และระบบขับเคลื่อน สี่ ล้อ ซี เอ็ม เอ ที ไอ ซี อันเลื่องชื่อ อัตราเร่งศูนย์ถึงหนึ่งร้อย กิโลเมตร ชั่วโมง ทำได้ในเวลาเพียง ห้าจุดเก้า วินาทีในรุ่นท็อปซึ่งถือว่าน่าทึ่งมากสำหรับรถกระบะ แต่สิ่งที่ประทับใจยิ่งกว่าคือ ความนุ่มนวลในการขับขี่ระบบช่วงล่างถุงลมแบบปรับอัตโนมัติ และโหมดออฟโรดที่ปรับระบบต่างๆ ตามสภาพถนนไม่ว่าจะลากจูงปีนเขาหรือวิ่งบนทางหลวงรถคันนี้ก็ทำได้อย่างมั่นใจ ในเรื่องของออปชันต่างๆ ก็จัดเต็มมากไม่ว่าจะเป็น ระบบเบรกอัตโนมัติ ระบบควบคุมความเร็วแบบแปรผันพร้อม Stop and Go ระบบช่วยรักษาช่องทางจราจร กล้องรอบคันแบบ สามร้อยหกสิบ องศาพร้อมภาพเสมือนจริง ระบบจอดอัตโนมัติพร้อมช่วยถอยพ่วง ระบบกุญแจดิจิทัลผ่านสมาร์ทโฟน และการอัปเดตซอฟต์แวร์ผ่านระบบ โอ ที เอ ความปลอดภัย มีถุงลมนิรภัย เก้า ใบโครงสร้างนิรภัยเสริมความแข็งแรง ระบบตรวจจับจุดบอดระบบเตือนขณะถอยหลัง และระบบเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติ Mercedes-Benz ทำให้รถกระบะคันนี้กลายเป็นหนึ่งในรถที่ปลอดภัยที่สุดในกลุ่ม มาถึงเรื่องราคากันบ้าง ความหรูหราอาจไม่ใช่ของราคาถูก แต่ก็คุ้มค่าทุกบาท รุ่นเริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดแปด ล้านบาทเหมาะสำหรับผู้ใช้งานทั่วไปหรือเชิงพาณิชย์ รุ่นกลางที่หรูหราและครบเครื่องขึ้นมาหน่อย อยู่ที่ราว สองจุดสาม ล้านบาท และถ้าอยากได้รุ่น เอ เอ็ม จี Line หรือรุ่น Edition หนึ่ง แบบจัดเต็มราคาก็จะขยับไปอยู่ที่ประมาณ สองจุดเจ็ด ถึง สองจุดเก้า ล้านบาท Mercedes-Benz กำลังมองหากลุ่มลูกค้าใหม่ ผู้ที่ต้องการประโยชน์จากรถกระบะ แต่ไม่ยอมลดระดับในเรื่องความหรูหราและเทคโนโลยี คิดซะว่ามันคือ จี แอล อี ที่แปลงร่างเป็นรถลุย และเชื่อเถอะว่ามันมี ดี เอ็น เอ แบบ Mercedes อย่างเต็มเปี่ยม รถกระบะคันนี้เหมาะกับใคร เจ้าของกิจการที่ต้องการความทนทานแต่ก็รักความหรูหรา ครอบครัวที่อยากได้ เอส ยู วี ที่ใช้งานได้รอบด้าน หรือใครก็ตามที่อยากได้ทุกอย่างในคันเดียว สมรรถนะความภูมิฐานและความอเนกประสงค์ นี่ไม่ใช่แค่รถกระบะแต่มันคือ Mercedes-Benz L มันได้ยกระดับวงการไปอีกขั้น ถ้าคุณประทับใจกับรถคันนี้เหมือนกับเรา อย่าลืมกดไลค์แชร์คลิปนี้ให้เพื่อนๆที่รักรถเหมือนคุณและที่สำคัญ กดติดตามช่อง HR Auto Review ของเราไว้ด้วยนะครับ เพราะเรายังมีรีวิวรถเด็ดๆ อีกเพียบที่คุณไม่ควรพลาด จนกว่าจะพบกันใหม่ขอให้คุณขับขี่ปลอดภัยมีความสุขและมองไปข้างหน้าอยู่เสมอ